ดิ
ผมเอา 3 ขีดตัวนี้
4
เอาชั่งเลย ชั่งดู 3 ขีด โอ้ ครึ่งโล
โอ้ย ครึ่งโล โอ้ คุณนี่ยังไงเนี่ย
ครึ่งโลเลยครับผมเนี่ย ตัวแค่นี้ครับ ตัวครึ่งโลนะครับ ไม่ธรรมดา
4 ขีดก็ขีดเดียว
เออ 3
4 ขีดครึ่ง
เอายี่สกนี่ตัวสักโล ยี่สกเนี่ย
ไหน
ยี่สก
อ๋อ ยี่สก นี่ นี่ มา
ผมเล่นเท่าไหร่ คนชั่ง
อ่ะ ลงไปแล้วจ้า
โล 3
โล 2
ไม่ถึง
เอาโลนึงครับพอ โลนึง
เดียวพอ
โล 3
โอ้ โล 2 โอ้ ผมถึงโล 2 อีกอ่ะ
อ้าว
โอ้ เปลี่ยนใจไวในโล 2 ครับผมพี่น้อง นะครับ ตัวเล็กไม่น่าถึงโลเนาะ
ไหน
ยี่สกเนี่ย
ตัวนี้โลหนึ่งพอดีนะ
เออ น่าจะโลหนึ่งพอดีครับ เป๊ะ เป๊ะ ถึงละ นี่โลหนึ่ง
ขาดไป 2 มิล
เออ ครับผม